Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกมช่อง GamMariano นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดแกมก็จะมารีวิวแบบตัวจีเลยเพราะเพิ่งได้ของมาสดๆร้อนๆกับเซต limited นิยาย เรื่องขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไปผมคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้แล้ว หรือเรียกสั้นๆว่ามาฮิรุนเล่ม 8 นั่นเองจ้าทุกคน ก็เดินทางมาถึงนิยายเล่ม 8 กันแล้วกับซีรีส์มาฮิรุนกับอามาเนะก็ต้องขอเท้าความไว้ก่อนว่าทางสำนักพิมพ์ ANIMAG ผู้ถือลิขสิทธิ์ของนิยายแปลไทยเรื่องนี้เพิ่งได้ทำการเปิด pre-order ในตัวของเซต limited นิยายเล่ม 8 กับเล่ม 8 ธรรมดาไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แล้วก็ทยอยจัดส่งให้กับทุกคนที่ pre-order ไปในเดือนกันยายน โดยคลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2024 ซึ่งเป็นวันที่แกมเพิ่งได้ของมาสดๆร้อนๆเลย และก็ยังตรงกับวันที่ฉบับญี่ปุ่นเล่ม 10 วางจำหน่ายไปด้วยนั่นเองสำหรับใครที่สนใจอยากจะชมภาพประกอบของนิยายเล่ม 10 ฉบับญี่ปุ่นแล้วก็สามารถไปดูได้ที่หน้าเพจ Facebook แกมหรือจะจิ้มไปที่ปุ่มตัวบนขวาได้เลยนะ กลับมาที่เล่มแปลไทยกันก่อน ในส่วนของเซต limited เล่มนี้ราคาก็จะเท่ากับเล่มก่อนๆเลย 590 บาทสำหรับใครที่อยากจะรับชมคลิปรีวิวเซต limited นิยายมาฮิรุนเล่มก่อนๆก็สามารถไปรับชมได้ที่ปุ่มตัวบนขวาเลยนะ เพื่อเป็นการเสียนาฬิกาเดี๋ยวเราจะไปแกะซีลเจ้าตัวเซต limited นิยายมาฮิรุนเล่ม 8 แล้วจะไปดูของข้างในกันดีกว่าจ้า Let's go ณตอนนี้ไอ้แกมก็ทำการแกะซีลเจ้าตัวเซต limited นิยายมาฮิรุนเล่ม 8 ออกมาแล้วนั่นเอง มาดูสิ่งแรกกันเลยดีกว่าครับ ที่ต้องมีในแทบทุกเล่มของเซต limited นั่นก็คือเจ้าตัว clear card นั่นเอง clear card รอบนี้เอาภาพมาจากปกนิยายเล่ม 8 แบบธรรมดาก็คือรูปไมรุนใส่ชุดกันเปื้อน แถมเขาให้ซองใส่การ์ดแบบขนาดที่ใหญ่กว่าตัว clear card ระดับหนึ่งมาด้วยเนี่ยโอ้โหใส่ใจมากๆเลยไอแกมก็เอาออกมาให้ดูละ แบบนี้เลย ถัดมานี่เป็นของใหม่ครับ ไม่เคยมีในเซต limited เล่มไหนมาก่อนเลยนั่นก็คือ clear bookmark หรือที่เขาเรียกกันว่าที่คั่นหนังสือแบบใสนั่นเอง โอ้โห แล้วดูเขาใส่มาแบบนี้ก็เคยมีลูกเพจทักมาถามไอ้แกมด้วยตอนที่ไอ้แกมยังไม่ได้ของนะว่ามันมาแบบเป็น punch board แบบนี้ กลัวจะหลุดออกมาแล้วกลายเป็นของมีตำหนิในเกมก็เขาบอกไว้ก่อนว่าจริงๆมันสามารถพันออกมาได้นะ แต่ว่าด้วยความที่จิตวิญญาณการสะสมของของเราเนี่ยไม่ควรจะไปยุ่งกับมันนะผมไอ้เกมก็เลยจะขอเอาไว้อย่างนี้ไปก่อนจะเก็บไว้ในตู้โชว์ไป ก็ยังดีนะที่เขามีซองใส่มาให้ด้วย ในส่วนนี้ก็จะเป็นภาพจากปกพิเศษนิยายเล่ม 8 นั่นเองแหมกุกกักกุกกักอันตรายเหลือเกิน ของถัดไปสิ่งที่ต้องมีในเซต limited ทุกๆเล่มเลยนะผมนั่นก็คือ Special Short Story ประจำนิยายเล่ม 8 นั่นเอง เล่มนี้ก็เท่าเดิมทั้งหมด 4 บท โดยในของเล่ม 8 ก็จะมีบทแรกเป็นความเหงาที่คนรักไม่อยู่กับการฝึกลับ อันถัดไปลูกในมุมมองของพ่อกับแม่ อันถัดไปรู้ตัวว่าเป็นที่รัก และสุดท้ายสมุดบันทึกลับนั่นเอง เราลองเปิดดูสักหนึ่งบทกันก่อนดีกว่านะจ๊ะ เปิดมาก็จะมีทั้งหมด 2 หน้าเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะ ถัดไปพระเอกของคลิปเลยนะผมนั่นก็คือในส่วนของตัวนิยายเล่ม 8 นั่นเอง โดยเล่มนี้ก็จะมาพร้อมกับปกพิเศษติดหนึบมาเลย ไม่มีปกธรรมดามาให้นะจ๊ะ ในตรงปกก็จะมีสารจากอาจารย์ผู้แต่งและอาจารย์ผู้วาดภาพประกอบด้วยนะ อันนี้ก็คือปกในนั่นเอง เป็นภาพจากปกธรรมดาเล่ม 8 ถัดมาก็จะเป็นสารบัญของนิยายเล่ม 8 ก็จะมีทั้งหมด 10 บทด้วยกันนั่นเอง ถัดมาจะเป็นภาพประกอบสีขนาดใหญ่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพแบบแนวนอน สามสาว มาฮิรุ จิโตเซะ และก็อายากะ ถัดมานี้จะเป็นภาพสีขนาดใหญ่แบบแนวตั้งนะครับผม ซึ่งเป็นภาพจากปกพิเศษว้าวมากทุกคน ถัดไปเดี๋ยวเราไปชมภาพประกอบขาวดำกันดีกว่า ซึ่งไอ้แกมเคยเห็นภาพประกอบเล่ม 8 มาแล้วถือว่าน้อยครับ น้อยกว่าทุกเล่มที่ผ่านมาเลย ประเดิมด้วยภาพนี้ก็ทำให้ทุกคนที่ไม่เคยอ่านมาก่อน หรือว่าเห็นแค่ภาพเนี่ยคิดไปไกลแล้ว แต่จริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้นนะทุกคน ต้องลองอ่านในเรื่องกันดูนะผมว่าแกมเคยเห็นสรุปจากคนที่อ่านฉบับญี่ปุ่นมาแล้วนั่นเอง ภาพประกอบขาวดำตัวที่2นะครับผม ตัวที่ 3 มาฮิรุนในชุดผ้ากันเปื้อนนะ และก็ภาพสุดท้ายนี่แค่ 4 ภาพนะทุกคน โดยจำนวนหน้าทั้งหมดของนิยายเล่ม 8 รวมปัจฉิมลิขิตของอาจารย์ผู้แต่งแล้วก็จะมีทั้งหมด 295 หน้านั่นเองทุกคน ก็จบไปแล้วสำหรับรีวิวเซต limited นิยายมาฮิรุนเล่ม 8 ในเล่มถัดไปของแปลไทยก็จะต้องเป็นเล่ม 8.5 ตามธรรมเนียมของสำนักพิมพ์ ANIMAG ก็จะออกตามงานสัปดาห์หนังสือ ปีหนึ่งมี 2 ครั้งก็ออกปีละ 2 เล่มนั่นเองนะจ๊ะ เห็นหลายคนถามมาเยอะอ่ะ รู้กันตามนี้เลยนะไหนๆก็พูดถึงงานมหกรรมหนังสือแล้ว ในเดือนหน้านะวันที่ 10 ถึง 20 ตุลาคม ใครที่อยู่กรุงเทพหรือมาเที่ยวกรุงเทพก็อย่าลืมมาเที่ยวงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 29 กันด้วยนะจ๊ะแต่บอกว่าสำนักพิมพ์ ANIMAG เขาจะเอาตัวของเซต limited นิยายมาฮิรุนเล่ม 8 ไปวางขายด้วยถ้ามันเหลือนะ ส่วนเล่มปกตินี่มีอยู่แล้วแน่นอนไม่ต้องห่วง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผม และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1 sub และ2ไลค์2แชร์2 sub เพื่อเป็นกำลังใจให้แกมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้าทุกคน